ได้เวลา หว่านข้าวแล้วนะฮะ วันนี้ เป็นการทำนา ปีประจำปี 2568 นะจะหว่านข้าวเลยทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าหว่านข้าวที่ไหนกันฮะทุกท่าน แบกข้าวไปด้วย มา หว่านข้าวก่อนวันนี้ กลับมาสู่โหมด ชาวนาหนึ่งวัน นะครับเพราะว่ารถเขารอปั่นอยู่ เดี๋ยวผมจะพา มาหว่านข้าว ด้านโน้นก็ มีคุณปุ้ยพ่อแม่แล้วก็น้า แล้วก็รถไถเขารอปั่น ข้างล่างนี่ไม่แน่ใจว่าได้ไหมเนี่ย มันเปียกๆเนี่ย ไม่ต้องหว่านแบบแห้งๆเปียกๆข้าวสีเน่า โอ้ อากาศแห้ง โอ้ย หอดใส่เลย
เท่เลย เท่สิคุ
อ้าวใส่หนึ่งรวมเมื่อกี้บ่แม่น
ใหม่
ไพ่เมื่อกี้บ่แม่น
บ่เห็นนะ
บ่เห็น เอ้า ก็คือเห็นเป็นนูรัวอยู่นี่เมื่อกี้นี่ เราขี่รถขึ้นมานี่เด้ ได้อยู่นี่บ้านได้อยู่นี่
เฮ้ยไหนละ พวกเบิดในหมู่บ้านนี่ กองไว้ เบิ่งอยู่ แตกดีไหม ฮะ แตกดีไหม
แผนกจ่ายแผนกจ่าย
จะเลยแม่นบ่ปุ้ย
เจ้าอยู่บ่เข้านี่
ยังอยู่หรอวะ มันยังอยู่น้ำกระเทศนะมึงยัง
คุณ
เอาอยู่ประมาณ
แผนกแจกจ่าย เอาสิ
วางอยู่ก่อน
จะได้รู้ว่าถึงไหนแล้ว
ตรงนี้
เอาเจ้าว่านต่อแล้ว
เดี๋ยวตอนแรกว่าจะไปแบ่งข้าว <laughs> หนีไป
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยรถดีกว่าเจ้า
หาจัดให้ไอ้หนู นู่นเดี๋ยวเอาตัวนู้นไปก่อนเลย ได้เอาตัวนั้นก่อน ไป เสร็จแล้ววัน
โอ้บุญเลิกกับมาบุญเนี่ยอันดาหลา อันไม่มีเมียเยอะแล้วไหนล่ะ
นี่
หวานเนี่ยอยู่โลก
หวานข้าวอะ ไอ้
หวานไปแล้วดิเนาะ
นี่ เห็นแต่หน่วยตา
ลองหวานไปเลย
รถเพิ่นก็รอปั่น ให้ผู้นี้ยังบ่ทันลงบ่
ลงแล้ว
ให้ใต้นี้ลงได้อยู่นี่
ยัง
ยัง
ยัง บ้านรอบหนึ่งก่อนเพราะขี้ไถมันใหญ่
อ๋อ หมายถึง
ตีขี้ไถรอบหนึ่ง
อันล่างตลอดตกทางหน้าก็คือกันบ่
เออ
อ๋อแสดงว่าแต่ทางเทิงนี่ตัวนี่คันนี่
ตั้งแต่กับบ้านคือกันเดี๋ยวให้มันตีรอบหนึ่งซะก่อนเขาไปจังหวานน้ำหลังมัน
โอ้ ก็คือจะว่านมื้อนี้แหละแต่ว่าตีซะก่อน
เดี๋ยวมื้อนี้ละ
ฮะ
หาบ่ได้แล้ว
เอาดีๆนะคุณปุ้ย โอ้โหถ้าหวานเอามันดีๆนะคุณปุ้ย จะใส่ถุงเท้าเหมือนลงไปดำนาเนาะ
จะห้อยรถเลยหรือวะ
แบบนี้ไม่เจ็บดี
อ๋อ
มึงเขากูดีได้ปุ๋ย
<laughs> มาจะพ่อดูพ่อ
มาเดี๋ยว
หนู
แบกไอ้ถังไปตั้งไว้ทางหน้าก่อน เจอข้าวสารเสก เดี๋ยวจะหว่านไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ หว่านข้าวนาปี 2568 เดี๋ยวไปเอากระสอบให้นะ ไปแบกกระสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าถึงไหนยังไงนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ